รถที่ขายดีที่สุดครับในประเทศไทยครับ8 ปีซ้อนครับ โค้งเลี้ยวแคบมากครับ ไม่ปรบมือหน่อยนะครับทุกท่านครับ และที่ท่านเห็นครับคือการ burn นะครับยางครับถามว่าถ้าเป็นรถตัวเองจะ burn อย่างนี้ไหมฝันไปเถอะครับ นี่เป็นรถบริษัทครับใครถูกใจปรบมือสิครับ เป็นของผมก็ไม่ burn ครับ
เอาละครับนี่คือ
อ้าวตายแล้วลูกยาง
Hilux Vigo แชมป์แตงโชครับนี่คือรถหัวเดี่ยวนะครับที่ไว้ใช้บรรทุกของทั่วไป ระบบช่วงล่างครับนี่คือเรื่องราวของระบบการขับเคลื่อนหลังครับแหนบครับสำคัญมาก ดูครับเครื่องยนต์ทรงพลังครับหมุนล้อเรียกว่า burn ยางเครื่องยนต์ต้องเต็มที่ แล้วก็นึกจะเลี้ยวเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเพิ่มบอกว่าเกาะถนนมากๆระบบช่วงล่างที่มีประสิทธิภาพที่ออกแบบเพื่อการขับขี่ อยู่ในทุกสภาวะครับทรงตัวได้อย่างเหนือชั้นครับ ไม่ว่าจะขับขี่บนทางเรียบคุณครับเกิดความร้อนแรงเปลวไฟขึ้นมาเดี๋ยวคุณดูครับระบบแหนบครับ ระบบช่วงล่างเรียกว่า DTA ครับ Diamond Tech Suspension นี่คือสภาพหัวเดียวครับระบบช่วงล่าง สุดๆครับ ต้องเรียกว่ารถเรียนของ ใครว่าคิดว่า แล้วการทรงตัวยกขึ้นมา ครั้งแรกในโลก ครับ พลังนี้ก็
ไม่ปรบมือหน่อยนะครับชาวภูเก็ตครับ นะครับเป็นรถแกร่งนะครับนะช่วงล่างของ TTS ครับ Diamond Tech Suspension นะครับนะ สุดยอดครับขุมพลังครับนะ ยอดขาย8 ปีซ้อนครับ
โอ้โห สุดยอดระบบ ผู้อิสระ
ใช่ครับ
เหยียบรถก็หมุนนะครับล้อหน้าหมุน ล้อหลังก็หมุนนะครับ
ใช่ครับ
นอกล้อหมุน
ไม่ธรรมดาจริงครับนะคุณน้ำครับ
เป็นครั้งแรกในโลกและครั้งแรกในภูเก็ต
ครับผม โอ้โหนี่แหละครับนะครั้งแรกในโลก